มันผิด ที่เธอในชีวิตเหมือนความฝันเธอบอกเธอว่ายังรักกัน ไม่สำคัญพรุ่งนี้เป็นอย่างไร แต่สิ่งที่เธอทำวันนี้ มันขัดกับสิ่งที่เคยเข้าใจ ช่วยบอกกันสักคำได้ไหม อยู่ในภาวะ ที่ว่างเปล่าอยู่กับความเหงาที่ฉันไม่คุ้นเคยยังรู้สึกเหมือนว่าเธอยังอยู่ตรงนี้ ยังอยู่กับภาวะ ที่คุ้นเคยวันที่ผ่านเลยยังคงไม่ลืมเธอเธอคือความรักของฉันไม่เคยจางหายให้นานเท่าไรใจยังไม่ลืม ทุกครั้งที่ยังคิดถึงความรัก ที่เราเดินแยกทางกันยังมาเตือนว่าฝันไม่มีจริง ปล่อยให้น้ำตามันไหล ปล่อยให้มันล้นมันล้าใจ พยายามที่จะลืมเธอไป ตกอยู่ในภาวะ ที่ว่างเปล่าอยู่กับความเหงาที่ฉันไม่คุ้นเคยยังรู้สึกเหมือนว่าเธอยังอยู่ตรงนี้ ยังอยู่กับภาวะ ที่คุ้นเคยวันที่ผ่านเลยยังคงไม่ลืมเธอเธอคือความรักของฉันไม่เคยจางหายให้นานเท่าไรใจยังไม่ลืม ไม่มีวันไหนไม่คิดถึงเธอ หมดเวลาของเรา แล้วยังจะหวังให้เธอเข้าใจ สวัสดีครับทุกคน อยู่ในภาวะ ที่ว่างเปล่าอยู่กับความเหงาที่ฉันไม่คุ้นเคยยังรู้สึกเหมือนว่าเธอยังอยู่ตรงนี้ ยังอยู่กับภาวะ ที่คุ้นเคยวันที่ผ่านเลยยังคงไม่ลืมเธอเธอคือความรักของฉันไม่เคยจางหายให้นานเท่าไรใจยังไม่ลืม ยังไม่ลืมโอ้ ให้นานเท่าไรใจยังไม่ลืม
ขอบคุณครับผม วันนี้ไม่ได้มาร้องเพลงเดียวเก็บเสียงกรี๊ดไว้กรี๊ดเพลงอื่นด้วยนะฮะ ขอบคุณทุกคนมากๆครับวันนี้เอ่อก่อนอื่นสวัสดีอีกทีนึงครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะฮะสวัสดีทุกคนที่เดินผ่านไปผ่านมาด้วยนะครับผมก็ วันนี้ผมมาร้องเพลงให้ทุกคนฟัง เอ่อ ขอพูดนิดนึงนะฮะว่า ต่อไปจากนี้อาจจะไม่เห็นผม ไม่ใช่จะบอกว่าต่อไปอาจจะไม่เห็นผมร้องเพลงชอบก็จีบหรือว่าอะไรอย่างนี้ นะฮะ บางทีบางทีเนี่ย เวลาคือช่วงนี้ต้องบอกว่ากำลังจะมีข่าวดีนะฮะ ผมเชื่อว่าแฟนคลับผมคงรู้รู้บางบางคนคงรู้บ้างแล้วนะฮะสำหรับคนที่มีโทรศัพท์นะฮะ แต่ว่าแฟนคลับผมบางคนเนี่ยมีโทรศัพท์แต่ เล่นทวิตเตอร์ไม่เป็นนะฮะผมก็เลยจะต้องมาบอกก่อนหรือว่ามาทำความเข้าใจกันอีกหน่อยแล้วก็สำหรับคนที่เดินไปเดินมาก็อยากจะฝากถึงผลงานต่อไปด้วยแล้วกันนะครับผมนะว่าเอ่อตอนนี้มี ซิทคอมเรื่องนัดกับนัดแล้วยังไงฝากด้วยนะครับผม ครับ 안녕하세요 ภาษาเกาหลีเนี่ยต้องบอกว่าไปเรียนมาเขาส่งให้ผมไปเรียนมาด้วยเพราะว่าในบทเนี่ยผมต้องเป็นคนเกาหลีนะฮะ เออ ก็ไม่รู้ว่าตรงคอนเซ็ปต์เขาหรือเปล่า ครับ ส่งส่งเรียนสักพักแล้วเอ่อคำตะกี้คือคำทักทายนะฮะรู้จักใช่ไหม รู้จักป่ะครับคำตะกี้ทักทายสวัสดีนะครับแต่ว่าถ้าถามถึงคำอื่นพูดยังไงตอบไม่ได้นะฮะตอบไม่ได้จริงๆแต่ว่าอ่านได้นะมีอะไรให้ผมอ่านไหมไม่มีอ่ะ จะอวดซะหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผมเอาอย่างนี้ เพลงต่อไปเนี่ยเป็นเพลงช้าๆอยากให้ทุกคนที่อยู่ที่นี่ใครลุกขึ้นเต้นทำไมล่ะ เออเพลงช้าลุกขึ้นเต้นส่วนเพลงเต้น ลุกอะไรนะลุกขึ้นนั่งลุกลุกขึ้นนั่งคืออะไรครับนะส่วนเพลงเร็วเนี่ยก็ก็สนุกสนุกกัน ไปกลับบ้าน ครับผมส่วนเพลงเร็วๆเนี่ยก็ยังไงช่วยกันเต้นด้วยแล้วกันนะครับผมยืนอยู่กับที่ถ้าเต้นไม่ได้ก็ขยับนิ้วสักหน่อยก็ยังดีนะฮะ โอเคไหมครับ โอ้โหโอเคน่ารักที่สุดเพลงต่อไปที่ผมจะร้องเนี่ย พี่ครับ ตอนแรกต้องเงียบสุดๆนะครับเพราะว่าจังหวะเพลงมันขึ้นปุ๊บร้องเลยโอเคไหม นาฬิกาตายครับผม ไม้มันยังพลาดใบ เปลี่ยนผันตามฤดู กาล แต่ชีวิตยังไม่เปลี่ยนไป ยังเหมือนเดิมอย่างนั้น เข็มของนาฬิกา ไม่เคยบอกเวลา นานแค่ไหน ก็เหมือนเดิมเสมอ ตั้งแต่เราจากกัน จนในวันนี้ ก็มีเพียงเธอ ยังเก็บรักนั้น อยู่ในหัวใจ เธอจะรู้ไหมฉันยังคงพร่ำเพ้อ หลับตาทุกครั้ง ก็ยังเห็นเพียงแต่เธอ ฉันยังคิดถึงเธอเสมอ ไม่เคยจะลบเลือน อยากรู้เธอเป็นอย่างไร จากครั้งที่เราแยกทาง อธิษฐานไปยังเลือนลอย อยากพบเธออีกครั้ง เข็มของนาฬิกา ไม่เคยบอกเวลา นานแค่ไหน ก็เหมือนเดิมเสมอ ตั้งแต่เราจากกัน จนในวันนี้ ก็มีเพียงเธอ ยังเก็บรักนั้น อยู่ในหัวใจ เธอจะรู้ไหมฉันยังคงพร่ำเพ้อ หลับตาทุกครั้ง
ก็ยังเห็นเพียงแต่เธอ ฉันยังคิดถึงเธอเสมอ ไม่เคยจะลบเลือน หลับตาทุกครั้ง ก็ยังเห็นเพียงแต่เธอ ฉันยังคิดถึงเธอเสมอ ยังเก็บรักนั้น อยู่ในหัวใจ ยิ่งอ้างว้างมากเท่าไหร่ยิ่งพร่ำเพ้อ หลับตาทุกครั้ง ก็ยังเห็นเพียงแต่เธอ ฉันยังคิดถึงเธอเสมอ แม้นานจะผ่านปี